เอาแค่มา
วันนี้วันเกิดพี่คุณนะคะพี่ใหญ่ เกิดพี่ใหญ่ นี่วันเกิด
ดูเทียน
พิซซ่ากับเทียน ดูเทียนด้วยคุณยาย
เทียนนะคะอย่างใหญ่โต
น้องกิ่ง
ถ้าอยาก
พี่เคน พี่การ น้องแต้ม
ถ้าอยากทำให้มันแม่ขอทำ
อ้าว บ้านเด็กป่วนสแตรม อ้าวเรื่อง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ้าวพี่เคนไม่เกี่ยว
เปล่าเปล่าเปล่า
อธิษฐานว่าอะไรพี่คุณ ขออะไรไหนบอกดิ
เป็นเด็กดีเรียนเก่ง
อะไรอีก ขอให้อะไร
ขอแอปเปิล
ขอให้จ๋าถูกหวย
ๆรางวัลที่หนึ่ง
น้องน้องคุณเนี่ยได้มีสระว่ายน้ำสักที
เออใช่
โอเค
อืม
แป้งไม่ยืดแล้ว
ว้าว
มันไม่ยืดแล้วพ่อเบียร์
อืม
มันไม่ยืดหรอก
แล้วก็มันมันอยู่
อยากขโมยแฮมนะเคนดี้
มันอยู่มัน
อ้าวอ้าวหยิบเอาแต้ม
น่ากินเลย
อืม
แล้วสองคนนั้นกลับบ้านไปยัง
หยิบให้น้องหน่อยหยิบไม่ถึงอ่ะ
อืม น้องขี่จักรยานรอเอ้าพูดทำไม
ก็ไม่รู้เปิดกันไม่
ไม่พูดทำไมถึง
มีดล่ะ
ไปกิน
ล้างมือกันหรือยัง
อืม
เออใช่
เฮ้ยผมไม่ต้องล้างกันนะวะ
นี่ทำไม่ทำอะไร อืมอร่อย
ไม่เอา ใช่ค่ะ
มีแมวมองด้วยป้าเบียร์ ป้าเบียร์มีแมวมองด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องโพส
ไอ้คุณมันขี้โกหก
เป็นไงครับพี่คุณ
ทั้งหมดทั้งห้าหนู
อ่ะเป็นไง
ฮะจ๋า
มันไม่
กินแบบยัง
เป็นไง
เดี๋ยวบอกว่าสี่ถาดไง
โอ้ยสองสามก็ทันแล้ว
อืม หน่อยไหมคะ
อร่อยครับ
วันเกิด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 คุณ ให้แม่กินสับปะรดนะคะ
ป้าเบียร์ดูดิมันมีคนมาเข้าด้วย อืม
อืม
บาร์บีก้ามันหมดแล้วเหรอ ไม่เชื่อ
บ้านๆเงียบเงียบ
อร่อย
เป็นไง เงียบกินกันเงียบมาก กินเหมือนโจรนะคะเงียบกริบไม่มีเสียงอะไรเลย
ตั้ง
กินกันเหมือนโจรโจรกินอ่ะ
ตั้งใจ ตั้งใจในการว้ายตายหาไส้ทะลัก
ต้อง
ออกมาหมดแล้ว
เนี่ยจ๋าได้แต่หน้าได้หลุด
สับปะรด พี่คนดู
แม่ซื้อทำไมแม่ไม่ซื้อซีฟู้ดอ่ะ
พี่คนดูดีไป
อืมซีฟู้ดมันมีซอสมะเขือเทศแทน
บอกเขาไม่ต้องใส่ได
เขาบอกมันใส่มาแล้ว
้
เขาบอกว่าไส้ หน้าอันใหม่เนี่ยอร่อย
ไม่นะ
อืมแต่ถ้ามาแล้วร้อนอ่ะก็กูควรมาแวะโลตัสอีกอ่ะ
นี่คุณขอหน่อย เอาเรื่องนอกกับพริกป่น
ป้าเบียร์เราชอบกินแต่หน้าเนี่ย
ชอบขอขนมปังไหมชอบกินไหม
ขอพริกป่นกับ
มึงกินก็กินไปดิพี่จ๋าชอบกินขนมปังไหม
อืม
อร่อยกินไปมึงกินไป
กินดู <coughs>
แต่ผมเนี่ยอร่อยที่สุดไม่รู้ว่าแต่พิซซ่า
แม่
ใครเอาน้ำไปไหนหมดอ่ะ
เอาไม่รู้นะ
เบอร์ที่มาเลยไข่มาก
อะไรนะเคนร้องอะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
Happy birthday มากเกิน
โอ้โห นี่ครับนี่ครับ
แม่จ๋าเราไม่เคยเห็นแม่จ๋านั่งพื้นนะแม่
อ่า
อืม
อืม
อืมพี่เคนกินอ่ะ อืมอร่อยทุกงานไป อืมน้องคนนี้ก็อร่อยทุกงานไป
ไม่แต่ไม่แบบเอารถเอาไหม เอารถ
ตอนแรก
สองคนนั้นก็ทำอะไรกัน
ตอนแรก
แบ่งหน้ากัน
ยังไม่เป็นเลยอ่ะ
พี่เคนอย่าว่าเขาดิ
เยอะไปปะ
พี่เคนก็กินอะไรได้อ่ะ
อืม
อร่อย
คุณยายนะคะ
แต่มันร้อนอร่อยกว่านี้
อืมทำไมไม่เอาไปกินที่พนม
อืม
อืม
ขนเด็กไปแค่นั้นเองนั่งร้านพิซซ่า
ใช่
ง่ายกว่าด้วย
อืม
ไม่ต้องมากระซิบกระซาบด้วย
ใช่ผมชอบ
แม่จ๋าพลาดแล้วมันมีชุดหนึ่ง เก้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาท ได้พิซซ่าสามถาดได้ไก่สิบน่องสปาเกตตี้สองจาน
ไม่มันเป็นผัด มันผัดกลาง มันผัดใหญ่
ถาดกลางสามถาดก็ได้เยอะกว่าอันนี้สองถาด
แม่
เก้าร้อยยี่สิบเอ็ดอันนี้พันกว่าบาทสองถาด
แม่ แม่
แถมได้แค่นี้อันนั้นมี ปีกไก่ให้อีกสิบปีก
โอ้โห
มีสปาเกตตี้สองจานมีปัง
อืม
อืม
กระเทียม
เย็นจะกินหมูกระทะ
มี
อืม
คือคุ้มกว่าเยอะอ่ะ
แม่ แม่ อะไรจ้ะ
เป็นไง
ไปทำอะไรก่อน
ไปดูเขาทำอะไรกันที่นู่น
เล่นน้ำ
น้ำออกแล้วเหรอ
อืมเพราะผมงงเลย ผมก็ไปเล่นวิ่ง
อะไรนะ
วิ่งรับ
ไม่ได้แล้วมันมีน้ำแล้วเหรอ
อร่อยไม่มี
อร่อย โอ้โหจุบจับจุบจับ
คุณ เสร็จแล้วไปเล่นห้องที่มันเหมือนกับสไลด์วิ่งที่มันแบบ
สไลกิ้ง
วิ่ง วิ่งขอบอ่างอ่ะ
เออ น้องก็วิ่งเนาะ
มันวิ่งขอบอ่างที่นักกีฬาเขาชอบวิ่งกันนะ ต้องเป็นปูนอ่ะวิ่งรอบๆใครตกวิ่งต้องทรงตัวให้อยู่ไม่งั้นตกแน่
เดี๋ยวป้าเบไปถ่ายวิดีโอ
น้อง
แต้มไปด้วยดิ
น้องวิ่งได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหั่นหมูเสร็จก่อนนะ
หูจัดกระต่ายรถ
หมูหมักหมูก่อน
รถไต่ยังไงครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวป้าเบหมักหมูไว้ทำหมูกระทะก่อนแล้วก็
อยากไป
ค่อยไป
จะให้เด็กกินตรงนั้นคุณยายไล่ให้มัน
คุณยายไหน
คุณยายหน้าบ้าน
แม่
โอเคค่ะบ๊ายบาย
หนูอยู่จ้า
คุณยาย
เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันอีกรอบหนึ่งยังไม่บายหรอก
อย่าลืมกดไลค์
ยังไม่บายหรอกเดี๋ยวเอาไปต่อ
แชร์
ยังไม่ยังไม่บ๊ายบายหรอกค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นมีอีกรอบหนึ่ง
ไม่ต้องพูด คนเดิมไม่เปลี่ยนไป
ก็ มีเราสองคน
วันนี้เรามากินมากินกันกันนะคะ
แบบบ้านๆแบบบ้านๆ
แม่
อ้าหมูดิบค่ะปอบ
ก็ดิโชว์เลย
นี่ ลูกชิ้นดิบ
ฮะ
เอาหมึก
ยั่วๆจ้าดิ
เยอะๆจ้า
ยั่วๆจ้า
อ่ะพ่อพี่แล้วจะกินเส้นยังไง
เคนก็เขี่ยอย่างนี้ดิลูก
กินแบบดิบๆอ่ะ
หมึกยั่วๆจ้า
นั่น มันไม่ติดหรอ
เสียไปแล้วก็คนคน
หมึกยั่วๆจ้า
อ่ะไหนกินให้ดูหน่อย
ไม่มีหมึก
ลูกชิ้น
อืม
อ่ะพี่ยงให้
หมูยั่วจ้า
ไม่ต้องเอาโคขอบคุณมากมัน
งอม
โอ้
อร่อยนะ
ใครทำอะไรกันเนี่ย
ลูกชิ้นยั่วๆจ้า
พี่ไม่ได้ทำนะ
นี่น้ำจิ้มตำเอง
น้ำจิ้มอร่อยมาก มันหยด
อันนี้น้ำจิ้มขวด
โทษครับโทษครับผมขอโทษ
เออนู้นทำอะไรกันอีกแล้ว
น้ำจิ้มแซ่บ ตัวนี้ไส้เหนียวมากเลยครับ
ไส้เหนียวมาก
มันง่ายมากช่วยมาก
ไส้เหนียวมากเลยครับ
เอาเอาปลาหมึกไอ้นนท์ให้หน่อย ดู
หลอดไฟ
เอาแม่
เนี่ยค่ะสมาชิกในบ้านมีอยู่แค่นี้แป้งแมว
เออเอาให้หน่อย
บ้านเด็กหวานสแตมค่ะ
เออกดไลค์
บ้าละอ่า ห้องอาร์ม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
อาร์มสวัสดี
ยัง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 
วันเกิดพี่คุณนะคะรอบเย็นนั่นนั่นนั่น นี่บรรยากาศ
เราจะกินพิซซ่า
บรรยากาศบ้านเรานะ นี่กระทะก็จะดำๆหน่อย
โอ้ร้อน
เราใช้ กระทะแบบนี้ อันนี้เจ้าของวันเกิดค่ะ ไม่น่าเปิดฝนนะ อันนี้เจ้าของวันเกิดนี่
อุ้ยเรีย
อายุกี่ขวบแล้วครับปีนี้
ทำไม
สิบสอง
สิบสองแล้ว
เบีย
หนูก็สิบเอ็ดหนูก็
นี่บรรยากาศบ้านเราเรากินกันในป่านะคะ หลังบ้านเราเอง
หนูก็สิบเอ็ดติด
ไว้
อ่ะแซมไม่ให้กินเอาไหม
อ่า
ไม่เลยค่ะเจ้าของนี่
มึงดำปึ๊บเลย
กินกันกับที่บ้านนะคะเพราะที่บ้านก็เด็กห้าคนแล้วค่ะ
ไปจานนะ
ไม่ต้องเชิญใครก็มีเยอะเหมือนเชิญนะคะ
ไอ้ทำของเล่น
แม่มันก็เอาแก้วจับไปที่มือจับเลย
เอานี่ของจานจาน
ปาร์ตี้น้ำอัดลม ปาร์ตี้หมู มีหมูอยู่แค่นี้เอง
ถ้าเอาอันนี้ไปย่างมันจะเป็นไงไหมเนี่ย
หนึ่งถาด
มาครับย่างเอ
น้ำแดง
อย่าง
พี่คุณ
อันนี้หน่อย
ปาร์ตี้เล็กๆในบ้านค่ะ ชนบทเนาะ
แต่มันก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะมันก็
บ้านเราเนาะ
ว้าย
แล้วกินกันในครอบครัวนะคะ
พี่การเดินได้ไงอ่ะ
ปาร์ตี้ในครอบครัวก็มีความสุขแล้วมีไหม
ใช่มีมากเลย
ไม่จำเป็นต้องไปกินที่ร้านใช่ไหม
ใช่แล้ว
กินที่บ้านก็ดีแล้วค่ะ
บ้านใหญ่มากกว่า
อ่างั้นแค่นี้นะคะวันนี้
บาย
คอมเมนต์มาอวยพรวันเกิดพี่คุณได้นะคะบ๊ายบายอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
เดี๋ยวหนูพูดเองเดี๋ยวหนูพูดเอง
อ่าอ่าอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่างนี้ด้วยนะคะ
อ่าค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับ บาย